ท่านของนายพลมอสนะข้าพาเจ้ามาแล้วเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าแอบเข้าไปเอง
โอเค
โอ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
เสียงอะไรท่าน
ตึบตึบ ไม่สนใจเลยประตู
เงียบ
พี่มันบอกว่ามันจะขำนี่หว่า
แล้วทำไงอ่ะประตูปิดอยู่อ่ะ
ก็ต้องเปิดสิออกถือไว้ เสียงอะไรวะ
ประตูบ้าน คุณเหรอครับเปิดเอง มันเป็นนี้เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้
อ๋อ
เปิดไหม
ตกจริงด้วย มันล็อกเขาเปิดไม่ออกอะ
โอ้มึงดึงขึ้นมาจะถึงเข่าอยู่แล้ว มีออนดิ กดออนสิ
ออด
เฮ้ย ทำไมคนละเสียงนี้
เสียงอะไร
ข้าอยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าออดบ้านเรามีสองเสียงออด
ฮะ ใครมา แกไปดูสิ
ได้ท่าน ออด
ยังไม่หยุดกดอีก
เขามาขายเหนียวไก่ครับ
เหนียวไก่เหรอ อ๋อ แม่นางโซเซียนี่รู้ใจข้าจริงๆเลย รู้ว่าข้าชอบกินเหนียวไก่โอ้สงสัยแม่นางสั่งไว้ข้าเอาไปเชิญเข้ามา
ได้เดี๋ยวผมเปิดประตูให้เลยนะ
อ่ะ
แอดเฮ้ยลืมไปเขาเปิดอีกอย่างหนึ่ง
ปุ๊บ อยู่มาตั้งนานไม่รู้
เอ้า เหนียวไก่
เหนียวไก่มาส่ง
เชิญครับเชิญครับ
อ่ะสวัสดีครับเอ้ยนี่เหนียวไก่หรือพิซซ่าครับ
เหนียวไก่เหนียวไก่
อ๋อ อ่ะวางไว้นี่เลยเท่าไหร่
50
50มี60จ่ายได้ไหม
ทิปก็ได้
ทิปก็ได้อ่ะ60
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่เล่นจริงเหรอ
ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย เดินไหวไหมอะ ผิดคาด
เมื่อกี้
ข้าไม่ได้รังแกคนแก่นะ
เจ้าเป็นใครกัน
เฮ้ยเหลืออีก100
ทำอะไรน่ะ
เอ้า อะไรเนี่ย ไม่เมื่อยทำไมเนี่ยโอ้
เอ้ย
นี่มันนวดในห้องน้ำปะเนี่ย ท่านวด
ในบท ทีเดียวสลบ
อ๋อสลบ
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
เอ๊ะ
หนึ่งสองสามปึ๊บ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่แหละ แต่ทีเดียวสลบ
อีกทีอ่ะ
นี่ไปยอมเขาทำไมเนี่ย
โอ้ย
ลูกน้องข้า ทำไมอ่อนอย่างนี้ ฮะ
เอ้ย
พอแล้ว
เล่นเป็นหนังจีนไม่ได้
ขับไปเลยนะ
ไปแล้ว
โอ้
อีกสักหน่อย
พอแล้ว
เฮ้ยทำอะไรลูกน้องข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เจ้าจำข้าไม่ได้
ฮะเราเจอกันตอนไหนฮะ อยู่ที่นี่มีหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย ล็อกมันไว้ดิ
มันก็ล็อกอยู่ ท่านี้มันแปลกๆนะ อยากให้ข้าก้มเชียวเหรอ เจ้านี้ต้องการอะไรฮะ
เจ้าจำได้ไหม ข้าถอดเสร็จก่อน
ถอดเร็วๆ
เจ้าจำได้ไหม ว่าที่ ไปปล้นทองเจ้าไปปล้นใครมา
อ๋อถึงว่าหน้าแปลกๆนี่แกเป็นไอ้พวกทหารอเมริกันใช่ไหมทหารอเมริกันกระจอกใช่ไหม
กระจอกเหรอ
โอ้ไม่กระจอกก็ได้
ฮะ
ไม่กระจอกเก่งเก่งเก่ง
ล็อกไว้ข้างหลังอย่าให้หลุด
ดี
แน่นๆขาด้วยล็อกขาด้วย
โอ้ โดนอย่างอื่นนะ
โดนนิดนึง ไอ้ลูกน้องเจ้า มันมาปล้นมาฆ่าลูกน้องข้าข้าจะมาตามทองของข้าคืน
แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เพราะตอนนี้ข้ามีคู่ใจคนใหม่ชื่อแม่นางโซเซีย
ฮะเฮ้ยปล่อยมันดิ
เฮ้ย
มันอยู่ไหน
โซเซียช่วยข้าด้วย ยิงมันเลย
จริงๆแล้ว ข้าชื่อ หุนฉี
หุนฉี
อย่าผวน ข้ามาจากหน่วยรับพิเศษสตีเร็กเข้าวันที่31 ธันวาคม
นี่มันอะไรเนี่ย
ฮะ
อยู่เฉย
ชื่อนี้ข้าเหมือนเคย โซเซียเจ้ามาจากที่ไหนบอกข้ามาเร็ว
มาจากข้างหลัง
เอาดีๆอย่าเล่นมุก
มาหน่วยรับพิเศษสตีเร็ก
ข้างล่างหายใจออกหรือเปล่า ไม่ข้างล่างเวทีอ่ะ วันนี้แม่เจ้ามาด้วยใช่ไหม
รู้ไหมฉายาเขาอะไร
วันนี้แม่มา
แม่มา
แล้วแต่งตัวแบบนี้แม่จะคิดยังไง
พ่อมาด้วยครับ
พ่อมาด้วย จะได้เปิดไปเลย
เขาฉายาของเขานะ
ฉายาอะไร
9 นิ้ว อย่าไปล้อเขาเล่นเชียวล่ะ
อ่ะเข้าโบสถ์เถอะ
เข้าโบสถ์เถอะ
เข้าโบสถ์ไม่เท่าไหร่ทำไมพวกเจ้าข้ามด้วย ข้ามไปเยอะเลย
งั้นเรามาแบ่งทองกันดีกว่า
แล้ว
จะแบ่งทองแล้วไงทองต้องเป็นของข้าคนเดียว
เอ้า
เดี๋ยว
แล้วทำไมเจ้าต้องมาเล็งปืนที่ข้าเจ้าเป็นลูกน้องข้าไม่ใช่เหรอ
ใครบอกว่าข้าเป็นลูกน้องเจ้าข้าแค่บอกว่าเจ้าพาเจ้ามาที่ถ้ำนี้ข้าคือเสือดำแห่งลุ่มแม่น้ำปิง
ฮะ
เสือดำ ตาเสือดาว
แล้วยังไงเนี่ย
ทองต้องเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น
เฮ้ย
เดี๋ยวรอเพียงคนเดียว
ลอโซ่อยู่ ลอโซ่บอกว่ามาจากญี่ปุ่น โซ่พูดเลยว่ามาจากญี่ปุ่น
จริงๆแล้วข้ามาจากญี่ปุ่น
เฮ้ย นี่ ตนิดใจแล้ว ว่าเจ้าชื่ออะไรนะ คุณชี คุณที่ฆ่าน้องชายข้าเมื่อ3 ปีที่แล้วใช่ไหม
ทีนี้มันยังไปได้เรื่อยๆ
ใช่ก็ได้
น้องชายข้า
มีเยอะขึ้นมาได้ เป็น กี่ปีแล้วเฮ้ย
เร็ว
ๆเอาแล้ว ด่าพี่ แล้วยังไงเนี่ย
เอามือออกเลยทิ้งปืนลง
ไม่ ทิ้งให้โง่ ฮะ
เอาละ ไม่โดนจ่อคนเดียวได้ทองละ เฮ้ย นี่โดนสองเลย
เฮ้ยเอาละ ยังไงซะทองต้องเป็นของข้าคนเดียวอยู่แล้ว
ไม่ได้เว้ย
ไม่ได้เว้ย บอกเหตุผลมาว่าทำไมทองเป็นของเจ้า
เพราะข้าอยากได้มันข้าเป็นคนสะกดรอยติดตามมาทองต้องเป็นของข้า
เหตุผลไร้สาระ
ทำไมต้องเป็นของเจ้า กูเพิ่งพูด ไม่ฟังเหรอ
ข้าจะบอกให้นะ ว่าที่นี่มันที่ของข้า แล้วทองมันก็อยู่ในที่ของข้ามันอยู่ในถ้ำของข้า เพราะฉะนั้นทองคำต้องเป็นของข้า รู้ไว้ด้วย
อ่า อ่า เออ
อย่างนี้เรามาแบ่งกันดีกว่า แบ่งใช้โง่
เมื่อกี้ เจ้าทำเสียงอะไร
ฮะ เรามาแบ่งกันดีกว่า
ข้าจะยอมแบ่งก็ได้ แต่เจ้าต้องไปเต้นบนสะพานนั้นให้ข้าดูก่อน เต้นในบทของ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชีหุน
หุนจี
เอาจี ไป เดี๋ยวข้าจะแบ่งก็ได้
ก่อนที่ข้าจะไปล่ะ เจ้าต้องไปเป็นสาวให้ข้าก่อน เล่นขี้แล้ว
เจ้าจะเลือกใครเป็นเสา
เจ้า เจ้าสิคะ
ข้า
ผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ย
ในฐานะที่ข้า
ข้ารู้ว่าเจ้าก็แอบหลงข้าอยู่เหมือนกัน
อยาก
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่หรอก เพลง
เห็นไหมล่ะกับที่ค่ะ มา ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างไม่เต้นอีก
เอา จบ
เอาแบ่งทองดีกว่าแบ่งทอง
แบ่งทองแบ่งทองหมดมุกแล้วเล่นไปก็อายเขา งั้น ข้าวางปืนแล้ว เรามาแบ่งทองกันแบบง่ายๆกันดีกว่า
มันจะแบบง่ายๆได้ยังไง
ง่ายๆได้ยังไง
เอ้าก็แบ่งไงแชร์ ง่ายๆก็ simple ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาแบ่งทองกันแบบ simple
Simple to share
โอ้ กว่าจะจบได้ อ่ะ ออกได้แล้วเลิกอินแล้วเลิกอินได้แล้ว
ข้า ว่านะ ผมว่านะ เอาข้าว่าข้าดีกว่า ข้าว่านะนอกจากที่เราจะแบ่งทองให้กันและกันนะข้าว่าพรุ่งนี้เราเอาทองไปแบ่งให้โรงเรียน
โอ้ดูหล่อ
เปิดดูก่อนว่ามีหรือเปล่า
ชื่ออะไรนะมอตมะ
มอธรรมะ
หล่อมาก ก็ ละครจบแล้วครับผมมือ พอใจก็ส่งเสียงกรี๊ดได้ฮะ